คุณโดดไปไหนเนี่ยครับ
เดี๋ยวพวกเราเนี้ย
นะครับเมื่อกี้ ผมเล่นมานิดหน่อยนะครับเล่นมาประลองเฉยๆเรามาดูกันนะว่าจะมีอะไรต่อไป
มันเหมือนขึ้นไปได้เมื่อกี้จะขึ้น
ความจริงผมก็กดอัดแล้วนะครับ <laughs> แต่มันลืมครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยเข้าไปก่อนเลย เอ้า
บันไดเอ้ยเนี่ย chapter 1
chapter 1
มิสเตอรี่
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ด่าคุณนั่นน่ะ
ทำไมมันล็อกวะ รู้สึกว่าเราจะต้องเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ต้องใช้เพชรถึงเพชรอ่ะ
อันนี้ครับ
Find the gems and put them in your pocket.
อ๋อหาเพชรแล้วก็ออกไปเก้ไปถึงแล้วเว้ยโอ้โห
หาเพชร ให้เราเก็บเพชร เฮ้ย
เดี๋ยว
ทำอะไรครับ
chapter 1 scene 1เฮ้ยเพชรเพชรเพชรปิง
Everybody in the pool.
เฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำผมรู้สึกว่าจะตกไม่ได้เฮ้ย ผมส่งคุณขึ้นไป
เอาโปต้องเหยียบหัวเรา
ไม่ไปส่งผมขึ้นไปคุณโดดมา เออไอ้จะ มาทางนี้มาทางนี้
ทำไมขึ้นยาก
มันยากเย็นจังเลยวะ
เอ้ยได้แล้วขึ้นมา
เออ มีระเบิดด้วยเอาลงมาทำอะไรเนี่ยครับ คุณแบกผมไปดีกว่าครับคุณกด W ครับ กด W ครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับเยี่ยมเว้ย
โอ้เดี๋ยว
รู้สึกว่า ขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อมันต้องรอขึ้นไปแล้วจ้า เฮ้ยทางนี้มีวาร์ปว่ะ เว้ย ให้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยอ๋อนี่รู้สึกจะต้องส่งไปโดดไปเลยครับ
ส่งไปอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเนี่ยอ๋อเฮ้ยอย่าไปอย่าไป เฮ้ยเลยอ๋อนี่คือทาง exit เอ้าเฮ้ย
นั่น
เยี่ยมเอา ไม่
ไอ้พวก เอาไว้แต่เรารู้ว่าเล่นยังไงแล้ว
เอาโทษโทษโทษ โอเคมาเมื่อกี้ยังไม่รู้เอออย่าเหยียบหัวกันดิวะ
เฮ้ยอย่า ขึ้นไป อะไรเนี่ยไป
เออจะ
มิลเลอร์เอ็ด เกมมิลเลอร์เอ็ดแล้ว
เว้ย ไม่ช่วย
เอ้ยจะเอา
ไป เราไปคนเดียวโอ้ บ๊ายบาย โอเค เกมนี้รู้สึกจะต้องถามเมื่อกี้มั้ง
ไอ้เจ้า
ใช่เปล่าวะ
แน่นอน
เฮ้ยระวังเฮ้ย แค่แม่งลุ้นว่ะ อันนี้รู้สึกจะ
ใจเย็น
อ๋อข้างล่างมัน
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเก็บเพชรครบก็ไปอ๋อเล่นนี้เอง โอ้3อันเวลาโอ้ไอ้ดาวนี่มันคืออะไรเนี่ย
เย้ได้ตังค์ โอ้ยเกรดเอเกรดเอ
โอ้เยี่ยม
โอ้ยมีอีกแล้วเมื่อกี้มีอะไรมี6 6
โอ้ย
24ด่าน
Act 1 scene 2เฮ้ยมันต้องขึ้นไปข้างบนหรือว่าผมต้องส่งคุณอ๋อผมเจอละ
ทำแล้ว
คุณต้องส่งผมขึ้นไปข้างบนครับไปเอ้ยไม่ใช่ทางนี้เอ้ย ไม่ใช่ผม อ๋อผมต้องส่งคุณขึ้นไปเออเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้โดนอะไรครับ ก็ไม่ถึงว่ะ หรือว่ายังไง
เฮ้ยตอนนี้ ก็
อ๋อเออแล้วก็โดดไป
เฮ้ยเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวได้เมื่อกี้เห็นอยู่
เออว่ะ
ลอง โดนเหยียบหัว
เฮ้ยโอ้
เอ
ยนั่นแหละ
อเยี่ยมลงมาลงมาไอ้เหี้ยอย่าลง อย่าไอ้
ไปเลย ยังไม่น่ากดเลยกู ไปเอาเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ดึงเลยดึง
เอ้ย เมื่อกี้เป็นอะไรนะเดี๋ยวใช้ทิกเติมโดดเหยียบงัว อ่ะเหยียบงัว
กูเหยียบเอง
ไปเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวดูโมเมนตัมเดี๋ยวดูแรงโมเมนตัม นี่มันต้องอย่างนี้ ได้
เชี่ยกูโอ้ย
กดผิดอีกแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมไม่ไปวะ ไปเลย
เออขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอ้ย อู้
โอ้ยอย่า
อู้ ไปแล้วจ้าเอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ
โอ้ย
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
มันเล่นยังไงอ๋อ
อ๋อมันต้องกดตรงนี้อ๋อเอ้ยเดี๋ยว
เออ
รอให้มันระเบิดเสียกัน รอให้มัน spawn มาใหม่เอ้ยหรือมันจะไม่ spawn แล้ว อ๋อ spawn อยู่เฮ้ยเหี้ยแม่ง เอ้ยข้างล่างมีเมฆเว้ย
เอ้ยข้างล่างนี้
เดี๋ยวแล้วกูลงยังไงวะอ๋ออย่างงี้อ๋อแล้วก็เด็กขึ้นมา เดี๋ยวรู้สึกข้างล่างลงไปได้ลองลงไปสิ เอ้ยนั่นไงลงได้
อ๋อมีเพชรมีเพชร
มาเลย เราเอ้ยด่านนี้รู้สึกว่ามันแน่มันจะมีเพชร3อันจริงนะ มันอาจจะมีเพชรหลายอันก็ได้เอ้ยอ๋อ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปตรงเมฆดูดีกว่าเฮ้ยมัน warp ได้ว่ะ คุณครับมัน warp ได้ ขึ้น warp ได้ warp ไปไหนอุ้ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ warp ขึ้นมาก่อนนะครับ คุณต้อง นี่คุณเล่นอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไอ้สัตว์นะ เฮ้ยอ๋อ จอมไปเลย ตรงนี้รู้สึกจะต้องอันนี้นะ
Let's pile all these into a big mountain and call it Gem Mountain.
ไปแล้ว จ้า เฮ้ย เอาขึ้นไม่ได้เอา
And then go sledding down Gem Mountain on our toboggan.
ผมไปรออยู่ข้างบนแล้วนะ
And then maybe go eat something And get some cocoa.
เนี่ยประสบการณ์ความยากนะคุณส่งผมไป เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้เหี้ย
อ้าวนะครับเรามาถึงด่านนี้อีกแล้วนะครับ ผมว่าลองคุณไปอีกรอบดูเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโอ้ยเกือบเกือบ
ไอ้สัตว์ เอ้ยคุณไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเอง สรุปให้ใคร ผมรู้หลักโมเมนตัมมาแล้วนั่นแหละนี่เขาเรียกว่าหลักโมเมนตัมเอาเฮ้ยเอ้ยกูลงมาตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยว
ไอ้ตู้ใจเย็น
ตั้งสติไปแล้วจ้าเฮ้ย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 อันนี้รู้สึกว่ามันจะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาเลย
เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เฮ้ยไปแล้วเนี่ย คุณอันนี้คุณต้องเอาครับ เดี๋ยวผมอยากรู้ข้างล่างมีอะไร
Cheeseburgers and chocolate milkshake.
ค่อยๆลง
โอ้ข้างล่างไม่มีอะไรหรอกมีแค่ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่มันตัวแมวนั่นดีวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
โอ้ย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 
มันเลีย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิด นี่อะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
To the little champion who brings that hat in.
What the fuck เฮ้ย
ไอ้
สัตว์อุตส่าห์ได้ของดีเอ้ยรู้สึกได้อะไรดีๆมาด้วยครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
Okay, there's two.
ไม่ต้องเอาแล้ว
เอาดิโอ้
ไม่เอา
ลงไปข้างล่างทำไมครับ นี่รู้หลักโมเมนตัมมันแล้วไปเลยส่งไปเลยเดี๋ยวขยับไปอีก ขอขยับเอานี่ก่อนมันแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ย เนี่ยเป็นไงรู้หลักโมเมนตัมแล้วโหดปะล่ะอันนี้ ไอ้เหี้ย เอ้ย เอา
เอาเล่นด่านนี้มันสัก20 นาทีตัวเลย มาคราวนี้ขอไปบ้าง ไม่ขอ
เฮ้ย ผมไม่เอาครับ ลืมมันข้างล่างไว้ได้ไง
โอ้คลิปนี้วิ่งยาวเพราะไอ้เหี้ยวิ่งแย่งเนี่ย
เฮ้ย คุณไปบ้างดีกว่าครับคุณไปบ้าง คุณปล่อยให้มันกระโดดมาเอ้ย เอาเป็นว่าผมไปแทนดีกว่าครับเนี่ย
Some yarn, yay!
ไป เอา เฮ้ยเดี๋ยวเอา โอ้ระเบิดอะใช้ทำไอ ทำงานแบบเป็นทีมแบบรวดเร็วเอาแล้วใครขึ้นไปเอาข้างบนนะครับเนี่ย
กูเอง
นี่กูโง่เปล่า เดี๋ยวผมไปเองครับเนี่ยไปแล้วจ้า นี่เกมนี้ตกจากที่สูงคงไม่ตายนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมรู้สึกผมเจอไอ้แมวนี่อีกแล้ว เฮ้ยอย่าเอาระเบิดไปอย่า
เฮ้ยจะ
มันนี่
เฮ้ยหนีกูว่ามันไม่ฆ่ามันให้หนี
ไป อ้าวมันตายแล้วครับ
มันไปแล้ว
In your face.
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา
เออ
เดี๋ยว
ทำไม
กูจะโดดกลับไปไงวะเนี่ย เฮ้ยว้าเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บแน่คุณทำแบบผมครับ
ทำไมวะ
ไปขึ้นไป
ทำไมครับ
เดี๋ยวรู้สึกว่าเพชรหมดเลยยังวะรู้สึกเพชรน่าจะหมดแล้วไป
หมดแล้ว ไป เถอะ
อุ้ย อุ้ย
คนมึงครับระวังระวัง
ไป เออ
ไปจะพาน
อะ
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ย
ขอดูข้ามันมีนับแบบเราเฟลกี่รอบอ่ะ 20 กว่ารอบ
โอ้ยครบด้วย
And what is hey, good.
เอาแต่ เยี่ยม
ว่าด่านสามยากกว่านี้อีกแล้วกูว่า ดูด่านกูรู้แล้ว
นี่ทำไมตัวคุณกับผมฟิวชั่นยังไงเฮ้ย คือไม่ถามคำถามกันเลยอะ คือมึงเดินไปคน คือคุณเดินไปคนเดียว รอผมก่อนดิเฮ้ย
Oh my goodness gracious.
ไม่สนละใครเป็นใครไปแล้วจุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตึ๊ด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 ขึ้นขึ้นขึ้นไอ้ เมื่อกี้แม่งบัก ไปแล้ว
ไปเลยยัง
ปล่อยให้แมวมันลงน้ำแมวลง ผมบอกให้ปล่อยให้แมวมันลงน้ำครับไม่ใช่ตัวเรา ไปแล้วจ้ามาเอาใหม่แมวมาปล่อยแมวเอ้ยจะ อ่ะ เยี่ย สำลักเลย ปล่อยให้แมวปล่อยแมวมันลงเออจุ๊บปุ๊บนี่ลงไปจ้า
เอ้ยกา
ไปต่อ เฮ้ยรู้สึก
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปอ่ะ รับไปอ่ะ รับไปอ่ะรู้สึก รับไปอ่ะ รับไปอ่ะ เอ้ยไม่โดนนาทีเออลงไปเลย
อ๋อ
Throw it on the pile.
มันยิงไปไหนครับเนี่ย อ่ะไป ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อติดสตันโอ้ยเหี้ยลูกเอ้ย เดี๋ยวผมผักผลไม้หัดกินซะบ้างเออนั่นแหละ เดี๋ยวรู้สึกข้างล่างมันคุณทำอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนรู้สึกว่ามันจะมี อะไรอยู่ข้างล่าง เฮ้ยมีเจ็ตแพ็ค เฮ้ยโอ้โหบินเลยบินไงวะเนี่ย อ๋อกดค้างยังแม่งบินไม่ตามวิถีเลยโอ้ เอ้ย ขึ้นไปแล้วเอออ่ะ
เดี๋ยว
เอา ลงไม่ได้ด้วยเออนั่นแหละขึ้นมาครับคุณ โอ้โหไอเหลืองๆนี่ข้างบนรู้สึกจะให้เด้งมันเลย บึ้งบึ้งบึ้ง เย้ เย้ เออ
มันนี้เออ
เดี๋ยว เอ้ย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 อ้าวข้างล่างเดี๋ยวผมคุณลงมาเลยครับเราต้องทำอะไรข้างล่างเล็กน้อยครับ เฮ้ย อ๋อคุณต้องมาอ่ะ คุณต้องมารับผมครับอ่ะตอนใบใหม่ จุ๊บ จุ๊บอ่ะ นี่ขึ้นมาอ่ะ เอ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห เฮ้ย
อะไรอะ
ที่กูอ่ะ เดี๋ยวนี่ต้องกะความสุขแบบ โอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยจะโอ้โหระเบิดมาพอดีอุ้ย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 อะไรวะเนี่ย กูตายมากี่รอบแล้ววะ เฮ้ยผักผลไม้เอามันลงไปเออลงน้ำเอง เฮ้ยทำไมมันเด้งรู้สึกว่าต้องหาหลัก นี่ลงไป โอ้ยบินบินบิน นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยม ทำงานแบบมืออาชีพโอ้โหแม่งมีเจ็ตแพ็กมันดีอย่างนี้นี่เอง และอ้าวโอ้ โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวคุณต้องไปเหยียบให้ผมมั้ง มันจะแกล้งกู เออจะป่า อ่ะ คุณไปเอ้า เฮ้ยลืมไป ลืมมาแล้ว ไป เฮ้ย
มันบอกว่าอีกวันมอมันบอกว่าอะไรอันเดียว
ฟันวอลเกี่ยวอะไรครับ
มันบอกว่ามันเหลืออันเดียวอะ
ระเบิดไปอ่ะ บึ้ม ตืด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 เว้ยเดี๋ยวมันมีอีกอันไม่ใช่ผมจำได้
มันไม่ทำ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
โอ้ยกดสิคี
นั่นไงโอ้ยครบด้วยเอาเหลืออีกอันเดียวว่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> เราเป็นคนไม่เก็บอยู่ รู้เดี๋ยวรู้สึกว่าไอ้นี่คืออะไรอะ
เดี๋ยว
กิฟต์ช็อปคืออะไรวะ ลองไปสิ
คล้ายๆที่ผู้ชายชอบ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ขายเบคอน อันนี้ขาย trade อ๋อนี่ไว้ trade กัน อ๋อนี่ไว้ trade ครับไม่มีอะไรมากครับข้างบน
เวปอนครับ ซื้อไงครับ
โอ้นี่ต้องใช้ไหมพรมนะเนี่ย ถ้าใช้ก็ซื้อไม่ได้โอเคงั้นต้องรอ
เอามีหมายผมมันเดียว เราใช้นี่แบบเพชร
อ๋อเราต้องไปเก็บก่อน
อะไร วะเนี่ย
What the fuck เฮ้ยนั่น งงกับระบบนี้จริงๆอย่างนี้ดิอุ้ยคุณได้อะไรอ่ะ
โอ้ได้หัว มันแล้วเราจะใช้หัวไงวะ
หนีให้หน่อยผมอยากได้อันนี้ ผมขออันนี้นะคุณเอาอันนั้นไปเลยลองดูสิคุณมีตั้ง36อันเอาให้หมดครับ ปิ้งตัวอะไรเนี่ยอุ้ย what อ๋อ
อ๋อนี่ไง player
อุ้ยตัวโอ้ยเอ็กซ์เปโล อุ้ย ไม่พอแล้วครับ แล้วก็นะครับก็จนมาถึงกดตาม
ต่อ
นะครับแล้วก็มีฝากอะไรไปวะ อ๋อฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณมากเลยครับถ้าท่านกดไลค์ครับ ห้ามไปกด dislike นะครับ แค่นี้แหละกรรมจบบายพอ
อาจจะ <laughs>